เทคนิคสร้าง Effect เนี๊ยบๆด้วย Shadow Illustrator นะครับ เรามาเริ่มต้นจากเครื่องมือ Artboard Tool มาเลือก New Artboard จากนั้นก็จัดวางนะครับ ต่อมาก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสร้าง Background ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณด้วย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซล หลังจากนั้นก็กดโอเค ตรง background อันนี้นะครับ stroke พี่จะเลือกเป็น None แล้ว Fill จะเป็นสีสีนี้ จากนั้นก็จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ต่อมาก็มาที่เครื่องมือ Type Tool มาเลือก Type Tool Type Tool ตัวนี้นะครับ มา select พื้นที่ในการ select พื้นที่เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า at นะครับ ก็คือเครื่องหมาย at นะครับ กด Shift แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ตรงนี้เพิ่มตัวใหญ่ๆ มันคือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น Character พี่เลือกเป็น Myriad H Hill เนี่ยนะครับ แล้วก็ Style เลือกเป็น Bold จากนั้นก็กด Ctrl Shift O ตัว Shift O เป็นการ Create Outline แล้วก็กด Shift ค้างไว้เลือกขยายนะครับ จัดวางให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ ต่อมาก็มาที่ Windows นะครับ มาที่ Appearance ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกคำว่า add new fill นะครับ add new fill หลังจากนั้นก็เปลี่ยนสีนี้ เปลี่ยนสี fill ที่มันเป็นสีดำนะครับ เปลี่ยนให้เป็นสีเดียวกับสีของ background เป็นสีนี้ เปลี่ยนแล้วมันก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามีวิธีการที่จะใส่ Effect เข้าไปนะครับ เมื่อได้ fill มาหนึ่งอันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ add new fill มาอีกหนึ่งอันนะครับ เป็นสอง fill แล้วนะครับ fill จะมีสองอันเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือก fill อันแรกเอาไว้นะครับ มาที่ Effect มาที่ Stylize มาที่ Drop Shadow ตรงนี้ติ๊ก Preview นะครับ ตรงโหมด ตรงนี้เลือก Multiply Opacity ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมาเปลี่ยนค่าตรง x offset y offset นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับไปได้ จะปรับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมันช้าเราก็เลือกพิมพ์ค่าตัวเลขไปเลยนะครับ สมมติว่าสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มันจะห่างมากเกินไป เอาเป็นว่าพี่เอาแค่ สิบสอง ครับ ตรง Y offset ก็ค่าเดียวกันครับ สิบสอง Blur ตรง Blur นี่ก็ใช้แค่ ห้า พิกเซลนะครับ แล้ว Color พี่จะขอเปลี่ยนนะครับ พี่จะเปลี่ยนเป็นสีประมาณนี้ นั้นก็คลิกโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็คลิกโอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่ Fill อันที่สอง แล้วก็มาที่เลือกเสร็จแล้วก็มาที่ Effect มาที่ Stylize นะครับ มาที่ Drop Shadow ต้องติ๊ก Preview นะครับ Opacity ก็ยังคงเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ X offset กับ Y offset พี่จะเพิ่มเป็นเครื่องหมายลบที่ X offset แล้วก็ Y offset Y offset ก็ใส่เป็นเครื่องหมายลบเช่นกัน ข้างหน้าแบบนี้ Blur ก็ยังคงเป็น ห้า พิกเซล Color ก็เปลี่ยน Color นะครับ พี่จะเลือก Color แบบขาวๆแบบนี้ จากนั้นก็กดโอเค ส่วนตรงโหมด พี่จะเลือกเป็น Screen มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดโอเคออกมานะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ Effect ที่เนียบๆแบบนี้นะครับ เทคนิคสร้าง Effect เนียบๆด้วย Shadow Illustrator ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ